งอง งอง เป็นยังไงคือนอนสบายแท้
โอ้ย ข่อยบ่สำบายอ้าย เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
ไปส่งน้ำสารแดงซอยกูเนี่ยปะ
น้ำสาหร่ายแดงของบุญมาพันดวงหั่นบ่
เออ
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่ง
แมน เบาเลยส่งหอดบ้านไปน้ำกูปะ
ข่อยละบ่ค่อยสำบายได้อ้ายเดี๋ยวนี้
ห่วยมึงคือส่งสีตายแต่หัวปีแท้ มือนั่นก็เป็นภูมิแพ้ มือนี่โรคอิหยังของมึงอีกบ่เนี่ย เห็นหน้ายามไหนใส่งามบ่ได้จักเที่ยเลยมึงน่ะ มึงก็ฮู้จักอยู่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเด็กน้อยก็เป็นไข้หลาย มึงเป็นไผจังสิไปเป็นไข้นำเขาบักห่ามึง หน้าเขารถเหยียบกระป๋องนี่โอ้ยกูเงินมึงหลาย หมอคนไหนอนุญาตให้มึงเป็นไข้ มันบ่สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะเป็นภาระของหมอ บักแห้งมึง
โอ้ยหน้าตาข่อยก็บ่ได้อยากเป็นแต่มื้อนี้ข่อยไปซอยเจ้าบ่ได้อีหลีวินหัวมิงๆอยู่นี่
อุ้ยแต่กูสิเว้ากับมึงจังไดดี
โอ้
มายามไหนเรียนตายแต่แต่โทรศัพท์ เวียกบ่งานการบ่สร้าง ใส่ไปไสก็บ่ไป เล่นแต่เฟซบุ๊กอยู่หั่น เบิ่งหน้าในเฟซกูว่าแม่นดารา
ขอบคุณครับ
ตัวจริงน่ะนะกูเป็นปอบท่าลิบ
เอา
มาแข่งมึง
อืม แล้วเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดซั้น
มึงบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว แนวมึงบ่เฮ็ดหยังอยู่แล้ว
เอา
กูสิบอกให้เด้อ หน้าตามึงมันบ่สมควรที่สิเป็นไข้อย่างยิ่ง มันเป็นความผิดร้ายแรงมึงเข้าใจบ่ มึงอย่าเฮ็ดจักเที่ย
เอา คันบ่ให้ข้อยเป็นไข้แล้วสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใดซั้น
มึงบ่ต้องเฮ็ดจังได ไปตายซะกูว่า
อืม ไปตายซะ
เออ กูไปผู้เดียวก็ได้วะส่งสินค้า
เป็นไข้ก็บ่ได้บาดนี้ โอ้ยงึดหลาย มาลงตัวของกู <laughs> รอดละกู